โบราณอาจารย์ท่านได้รวบรวมอานิสงส์ของพระปริตรเอาไว้ดังนี้นะครับ เมตตาปริตรก็ทำให้หลับเป็นสุข ตื่นเป็นสุขไม่ฝันร้าย เป็นที่รักของมนุษย์และอมนุษย์ทั้งหลาย เทพพิทักษ์รักษาไม่มีพยันตราย จิตเกิดสมาธิง่าย ใบหน้าผ่องใส มีสิริมงคล ไม่หลงสติในเวลาเสียชีวิต แล้วก็เกิดเป็นพรหมเมื่อบรรลุเมตตาฌาน ขันธปริตรก็ป้องกันภัยจากอสรพิษและสัตว์ร้ายอื่นๆนะครับ โมรปริตรป้องกันภัยจากผู้คิดร้าย อาตานาติยปริตรป้องกันภัยจากอมนุษย์ ทำให้มีสุขภาพดีแล้วก็มีความสุข โพชฌังคปริตรนี่ทำให้มีสุขภาพดีมีอายุยืนแล้วก็พ้นจากอุปสรรคทั้งปวง ชยปริตรทำให้ประสบชัยชนะและมีความสุขสวัสดี รัตนปริตรทำให้ได้รับความสวัสดีและพ้นจากอุปสรรคอันตรายเนี่ยบทนี้สำหรับทำน้ำมนต์นั่นเองนะครับ วัตกปริตรทำให้พ้นจากอัคคีภัย มังคลปริตรทำให้เกิดสิริมงคลและก็ปราศจากอันตราย ทชัคคปริตรทำให้พ้นจากอุปสรรคอันตรายและก็การตกจากที่สูง อังคุลิมาลปริตรทำให้คลอดบุตรง่ายและก็ป้องกันอุปสรรคอันตราย อภยปริตรทำให้พ้นจากภัยพิบัติและไม่ฝันร้ายเป็นต้นนะครับ เรื่องพระปริตรนี้ พระพุทธเจ้าได้ทรงแนะนำให้พุทธบริษัทสวดพระปริตรกันนะครับ เพื่อคุ้มครองตนเอง อย่างเช่นในอาตานาติยสูตร มีพระพุทธดำรัสตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พวกเธอจงเรียนมนต์คุ้มครอง คืออาตานาติยปริตร พวกเธอจงศึกษามนต์คุ้มครอง คืออาตานาติยปริตร พวกเธอจงทรงจำมนต์คุ้มครอง ก็คืออาตานาติยปริตร ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย มนต์คุ้มครองคืออาตานาติยปริตรประกอบด้วยประโยชน์ ย่อมเป็นไปเพื่อคุ้มครอง เพื่อรักษา เพื่อความไม่เบียดเบียน เพื่อความอยู่เป็นสุขของภิกษุภิกษุณีอุบาสกและอุบาสิกา ท่าน search เข้าไปนะครับ อาตานาติยปริตรก็คือบทวิปัสสิสนมัตถุที่พระสงฆ์ท่านสวดกัน สรุปว่าอานุภาพของพระปริตรที่สวดด้วยจิตที่มีสมาธิแน่วแน่ จะแผ่ไปถึงแสนโกฏจักรวาลทำให้ผู้สวดได้รับพลานิสงส์มหาศาลหาประมาณมิได้นะครับ คนที่ไม่สวดพระปริตรจะไม่สามารถรับรู้อานิสงส์ได้เลย เหมือนคนที่ไม่ได้รับประทานอาหาร ก็ย่อมไม่อาจรับรู้รสอาหารและก็ผลของการรับประทานได้เช่นเดียวกัน